ไปไหนร้อนนี่ ไปไหน ไปไหน
ไป
ไปรถพ่วงข้างไหมเดี๋ยวไปส่ง
ไปเดี๋ยวนี้
ไปเทียบนี้นี่มันร้อนนี่วันนี้ดู อู้ดูท้องฟ้าดิ
เรื่องทางทางนี้ไป
มันร้อนนะวันนี้
กายกูแม่
ดูดูดูดีดีตัวเองแก่ยังอ่ะ
ไอ้
แก่ยังอ่ะ นั่น ดูดิดูดิในโทรศัพท์นี่แก่ยัง
ไอ้
มั่วอีกแล้ว เออร้องอีกแล้วอ่ะ น้องบุญร้องทำไม เหมือนเด็กน้อย ดื้อเอาแต่ใจ
ไอ้ก็
ไม่เห็นมีน้ำตาเลย
กายเลย
อย่าทำทวดคว้าไว้ฟ้าไว้ ฟ้าไว้นะ ไอ้รวย ไอ้โกโก้ ไอ้กระสอบ ไอ้กระทิบ เดี๋ยวมาไปซื้อน้ำแพ็คนะ เดี๋ยวมานะ อยู่กับแมวกับหมาก่อนนะ กระดับ กระดับ
เอามาอะไรวะ
เอ๊ะ จืดก็ไม่ค่อยกิน อีกกินแต่ทุเรียน โอ้ยมึกน้ำเลย กระดกกระดกกระดก ฮ่าชื่นใจนะ เย็นเย็นนะ เอ่ยเอ่ยออกเลย
เย็นเหมือนน้ำพอแข็ง น้ำแข็ง
เออ เย็นเหมือนกับน้ำแข็งเลย ไปไปเที่ยวหวะไปนี่ ขึ้นรถซาเล้งนะ ไปเที่ยวหวะไป
ไปไหนวะ
ไปเที่ยว
ไปข้าง กินมา
ไปเที่ยวเราเอาข้าวไปกินด้วยจ้ะ
กิน
กินจ้ะ
กินเสียแล้ว
เที่ยวในสวนไปไหม
ไป
ไปสวนไปไหม
ไปฟังไปเลย
ไปไป
วิ่งไม่มีเสียก่อน
เอาไปกินด้วยจ้ะ พาไปเที่ยวสักรอบนะ ตรงนี้เนาะ ร่มดี ร่มสบายดีมาก
ไปไหน
มากินข้าวในสวนทุเรียนคนอื่น กับน้องหัน
ถึงมัน
กินตา
ไม่กินไม่ลง
กินตาเนาะทุเรียนโตไวจังเนาะ
นะคันคือว่าเรากินมันแบบหลัก พอเราไม่กิน กินผิด ยกมามันเพื่อ เอามาขามผง ให้มันผงให้เรื่องของ
พาน้องบุญเออลมพัดเย็นสบาย ทีวันนี้ข้าววันข้าวเที่ยง กินแต่ข้าวเช้าเลย เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว พกถ้วยข้าวด้วย ไปสวนยางหน่อย โอ้ลงน้ำเลย ว้าว ทางเข้าสวน ทางไปสวนยางชมพู่ ว้าว พาน้องบุญมาเที่ยวในสวน นี่ พามาชมสวนยาง น้องบุญ ป่ายางนี่ป่ายางเติ้นนี่ รู้จักมาป่ายางตัวเองอะ นี่ไงลกลก พามาชมสวนเรียน พี่โอม สวนเรียนลุงอ้วน สวนยางตัวเอง บุญ สบายบรรยากาศดีมาก
อ่ะ
สวยไหมนี่บรรยากาศดี สวนทุเรียนสวนยาง สวยงามสวนปาล์ม สวนยางสวนทุเรียน บายไหมลมพัดดีไหม สบายไหม เนี่ยส่วนเหรียญอ้วนนี่นี่ ส่วนเหรียญลุงอ้วน นี่ เขาขอนปลูกเรียนเนี่ย ส่วนเหรียญอ้วนถึงโนส่วนอย่างอุ้มกับส่วนอย่างเมแล้วก็ส่วนเหรียญมนปานุ่ม
แม่หนึ่งอ้วนอย่างนี้
เออ
มันก็เตือน
พาชมสวนก่อนนะ ช่วยไหมส่วนเรียนช่วยไหม อืม ชมสวนชิวๆสบายสบาย
รู้จักกัน นอนนี่นะ
กินอะไรเหรอ
นอนนี่
นอนนี่เหรอนอนกับจันลงไปตะ
มาเตือนว่าขอว่าสักคำโต ไม่ต้องดี
อะไร
มาก
มาก ขอวิตตามาก ฮะ ขออีเอาหมากสักคำเหรอ
มาเอาไปเลย เอาไปได้
สิหมากกินหมาก เอาใส่ปากสิหันหกแล้วอ่ะกินให้ดีดา เอาใส่มือแล้วถึงเอาใส่ปาก
เออ
เออ
มือมาก
กินเลยกินเลย
อันนี้มา
นั่นดีในผมรู้เดียว กินกินหมากก่อนตา เจ็บครับ ถึงบ้านแล้วน้องบุญ
ให้บอกเขาแล้วเหรอ
ยุง
ฮะ ไม่ไม่ไม่
นั่นแมวเต้นนั่นจำไม่ได้เหรอ เล่นกับแมวเหรอ มาด้วย จ้าชอบ
ขอความความคือ
ชาติ๊บ บ้านแล้วลงครับขึ้นบ้านครับผม ถึงบ้านแล้วครับอะไร
แล้วคนมา
ใครมา
มาเมื่อ
อาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะอะไรอีกอ่ะ
ลูกสาวพามากัน
ใครนะ
ลูกพาลูกสาวมากัน
ลูกสาวใครอ่ะ
เอาลูกสาวมันนะ
ใครอ่ะมันอ่ะ
เอา
เอามึนแล้วอาบน้ำแล้วสมองไปหมดแล้ว
กู ของแก
น้องใครอ่ะ
ของแกกู
น้องแต่เติ้ลชื่ออะไรอ่ะ
น้องของมัน
ชื่ออะไร
ได้พวกแล้ว
ได้พวกแล้วแล้วมันมาทำอะไรเติ้ลเนาะ
นะ
แล้วมันมาทำอะไรอ่ะ
ถึงที่บ้าน
นี่พูดถึงใครอ่ะยังไม่รู้จักสักคนเลย
โลก กูทำไมไอ้คนนี้ ไอ้คนหญิงนู่นมันอยู่บ้านเราเล็กเล็ก
ไม่รู้แต่งเรื่องเก่งจริง อาบน้ำเสร็จแล้วพูดไม่หยุดเลย
นะ
พูดยังไม่หยุดเลยน้องบุญ <laughs> อารมณ์ดีอาบน้ำเย็นเห็นไหมอาบน้ำเย็นแล้วอารมณ์ดี
ได้เรื่องแต่ผ้าอะไร
มีคนแล้วมีแต่พี่ถ้าเล่นกับพี่ไม่ต้องเล่นพี่มันเล่นไม่ได้ ทุ่งก็ไม่หนุงนี่พาทุ่งกองไว้ตรงนี้ ใส่แต่เสื้อ เดี๋ยวแมวเห็นแป๊ดนั่น ไม่มีใคร ป้าก็ไม่นุ่งไปเปิดประตูทำไมอ่ะ มืดแล้ว ไปนอนไป
อะไร
ไปนอน
ฮะ
ไปนอน
ไอ้มางงงงนี่
ไปนอนตรงนู้น
ฮะ
ไปนอนข้างใน
เออ
หัวเราะอยู่แป๊บเดียว ร้องอีกแล้ว ร้องอีกแล้วตอนนี้ เออร้องหาใครอ่ะ เตรียมตัวนอนได้ ไปนอนได้แล้วน้องบุญนอนได้แล้วจ้า ฝันดีบ๊ายบาย ปิดไฟนะ